ช่อง Scary ผี
หญิงสาวเที่ยงคืน เรื่องราวเรื่องนี้ต้องย้อนกลับไปเมื่อ10 ปีที่ผ่านมา พ่อของคุณกรณ์มีอาชีพทำงานโรงงาน เกี่ยวกับการทำแบบอะไรพวกเนี้ย แต่ที่นี้พอแกทำเป็นอายุมาหลายปี แกก็แยกตัวออกมารับงานจากโรงงานมาทำเอง และพอแกได้งานมาจากโรงงาน แกก็ต้องหาตึกเพื่อที่จะเอางานเข้าไปทำ แกก็ตระเวนหาแถวแถวฝั่งธน และไปได้ตึกอยู่ตึกหนึ่ง เป็นตึกติดๆกันหมดเลย และแถวแถวนั้นจะเป็นที่เขาทำเย็บผ้ากันหมด จะมีตึกนี้ตึกเดียว3ชั้นที่ว่างอยู่ พ่อคุณกรณ์ก็เลยตกลงที่จะเอาตึกนี้ เลยติดต่อเจ้าของตึก เพื่อจะเช่ารายปีพอติดต่อได้เรียบร้อยก็ตกลงเช่า พอตกลงสัญญาเช่าเรียบร้อยแล้วก็ขนของเข้าตึกนะ ตึกนี้จะเป็น3ชั้น ชั้นแรกจะเป็นห้องโล่งๆ ชั้น2จะเป็นชั้นลอย ชั้นลอยที่แบบว่าคนชะโงกหน้าออกมาได้ ระหว่างที่ย้ายของเข้าไปในตึก ก็จำเป็นที่จะต้องเข้าไปทำความสะอาด คุณกรณ์ก็ทำความสะอาดขึ้นไปเรื่อยๆ จนถึงที่ชั้น3ชั้น3จะเป็นห้องที่ตีด้วยไม้อัดที่ทำเป็นห้องๆไว้แล้ว คุณกรณ์ก็เลยเปิดเข้าไปดู ในห้องก็จะมีพวกที่นอนเก่าๆ ตู้เสื้อผ้าเก่าๆ และฝุ่นก่อหนักมาเหมือนไม่มีคนใช้มานานมากแล้ว แต่ชั้นล่างนี่ยังสะอาดเหมือนปกติ คุณกรณ์ก็คุยกับพ่อว่าชั้น3นี่จะเอาไว้อะไร พ่อก็บอกว่าไม่ต้องเก็บอะไรหรอก ปล่อยมันไว้อย่างนั้นแหละ ไม่ต้องใช้ เราจะทำงานข้างล่าง ตอนแรกที่ไปเช่าก็กะว่าแค่ไปทำงานเฉยๆ แล้วก็กลับ คุณกรณ์ก็เลยไม่ทำความสะอาด แล้วก็เอาไม้อัดไปขวางระหว่างบันไดชั้น3ไว้ เพื่อที่จะกันพวกแมวมาขึ้น พอย้ายของเรียบร้อยก็มาทำงานกัน คุณกรณ์ก็ทำงานอายุกับพ่อ2คน ระหว่างที่ทำงานกันทุกวันก็จะเลิกทำงานกันประมาณ5 ทุ่มเที่ยงคืนทุกวัน แล้วที่แปลกมาก ถ้าวันไหนคุณกรณ์ทำงานกับพ่อเกินเที่ยงคืน พอเที่ยงคืนปุ๊บ มันจะมีเสียงเหมือนว่าคนที่เดินลากเท้าคลืดมาจากด้านบน ทีแรกคุณกรณ์ก็ไม่รู้ว่าเวลาเท่าไหร่ แต่ว่าจะได้ยินเสียงแบบนี้ทุกวัน ครั้งแรกที่คุณกรณ์ได้ยิน ก็เดินขึ้นไปดูไม่ได้คิดถึงว่าจะเป็นผีหรืออะไร พอขึ้นไปดูปรากฏว่าก็ไม่มีอะไร ก็มืดปกติไม่มีคน ไม่มีแมวหรือว่าอะไร ตอนนั้นก็คิดว่าหูฝาดหูแว่วหรือเปล่า เพราะว่าทำงานได้ยินเสียงเลื่อยเสียงดังๆ อะไรแบบนี้ ก็ไม่คิดอะไรทำงานปกติ พอเสร็จงานก็กลับบ้าน วันต่อไปคุณกรณ์ก็มาทำงานเหมือนทุกวัน คือว่าถ้าวันไหนทำงานเกินเที่ยงคืน คุณกรณ์เคยมาจับดูนาฬิกาไม่เกิน2 นาที จะมีเสียงลากเท้า คลืดแบบนี้มาเป็นประจำ และมันจะดังขึ้นทุกวันทุกวัน แต่คุณกรณ์ก็ไม่ได้คิดอะไร เพราะว่าไม่ได้อยู่ที่นี่อยู่แล้วพ่อก็บอกอย่าไปสนใจเลย ทำงานของเราไป แล้วมาในช่วงที่งานของพ่อมีงานล้นมาก งานเข้าเยอะมาก ก็เลยจำเป็นที่จะหาผู้ช่วย พ่อก็เลยไปติดต่อลุงมาช่วยงาน ที่นี้พอลุงมาช่วยงาน ลุงคนนี้คือเขาไม่กลัวไม่อะไร เขาก็เล่นของด้วยเหมือนกัน เขาก็เลยตกลงมาช่วยทำงาน ไม่กลัวหรอก แล้วลุงเขาก็จะนอนที่ชั้นลอยชั้นที่สอง ตอนกลางคืนพอทำงานเสร็จคุณกรณ์ก็จะกลับบ้าน พอวันรุ่งขึ้นมาที่ตึกนี้ ลุงก็จะมีเรื่องมาเล่าให้ทุกวันว่าได้ยินเสียงคนมาเคาะประตูห้องลุงมั่ง เดินมาสะกิดขาลุงบ้าง แต่ลุงเขาเป็นคนไม่กลัวได้ แต่พูดกับคุณกรณ์ว่า เราไม่ไปทำอะไรเขา เขาก็ไม่ทำอะไรเราหรอก คุณกรณ์ก็ถามลุงอีกว่า แล้วลุงไม่เคยเจอมากกว่านี้หรอ ลุงบอกก็ไม่เคย เต็มที่ก็มีแค่มาสะกิดขา พอลืมตาขึ้นมาก็ไม่เห็นอะไร แล้วก็มีเรื่องแปลกอีกอย่างหนึ่ง เวลาที่คุณกรณ์มาทำงาน เวลาที่ขึ้นไปที่ห้องลุง ห้องลุงเขาจะนอนติดอยู่กับบันไดทางขึ้นชั้นสามไม้อาจที่เคยเอากั้นไว้ มันจะเปิดออกเองทุกวัน วันที่คุณกรณ์เห็น แรกๆ คุณกรณ์ก็ถามลุงว่าลุงไปเปิดหรอ ลุงก็บอกว่าเปล่าๆ ไม่ได้เปิด แต่มันจะเปิดแบบนี้ทุกวันเลย และมีอยู่วันหนึ่ง ลุงเกิดไม่สบายจำเป็นต้องกลับบ้านไปเอายา แล้วมันก็จำเป็นที่ต้องมีคนมาเฝ้า เพราะว่างานมันเยอะ พ่อก็เลยให้คุณกรณ์มานอน คุณกรณ์ก็ต้องจำเป็นที่จะต้องมานอน แต่ก่อนที่คุณกรณ์จะมานอนเนี่ย ก่อนลุงจะไปลุงก็บอกกับคุณกรณ์ไว้อย่างว่า ยังไงก็นอนให้มันเร็วๆนะลูก นอนก่อน5 ทุ่มก็จะดีมาก ถ้ามีอะไรก็เปิดไฟไว้ ไม่ต้องปิดไฟหรอก ชั้นสองเอาเปิดไฟไว้แล้วก็นอนซะ คืนนั้น พอลุงกลับไป พ่อก็กลับไป คุณกรณ์ก็รีบอาบน้ำตั้งแต่4 ทุ่มกว่าเพื่อที่จะขึ้นไปนอน พอขึ้นไปนอนปุ๊บก็เปิดไฟตามที่ลุงบอกเลย เปิดไฟเสร็จก็ไหว้พระและก็ขึ้นนอนบนเตียง และก็หลับไปเลยแล้วก็สะดุ้งตื่นอีกที ไม่รู้ว่ากี่โมงแล้ว คุณกรณ์เหมือนจะได้ยินเสียงแมวร้องดังมาก ประมาณคล้ายๆ เวลาแมวมันมาหาคนแล้วขออาหาร ประมาณนั้นเลย คุณกรณ์ก็พยายามสอดสายตามองหา และก็ไฟที่คุณกรณ์เปิดไว้ก่อนนอนนั้นปิดไปหมดเลย พอมองหาแมวไปเรื่อยๆ ก็ไปเจอแมวอายุที่ขอบประตูตรงหน้าห้องพอดีเลย คุณกรณ์ก็ไม่ได้คิดอะไร ก็เลยลุกไปไล่ และก็ไปเตะมัน มันก็วิ่งวิ่ง แล้วก็หันกลับมามอง แล้วมันก็วิ่งหนีลงไปคุณกรณ์ก็ไม่ได้คิดอะไรก็กลับมานอน พอจะเริ่มเคลิ้มเคลิ้มหลับไป เหมือนจะมีเสียงเดินเท้าเปล่าเดินลากไปกับพื้นปูนที่อยู่หน้าห้องครืดอยู่อย่างนี้ คุณกรณ์ก็พยายามเอียงหูฟัง พยายามมองไปแล้ว แต่ว่ามองไม่เห็นได้ยินแต่เสียง และนอนนิ่งๆ ฟังไปสักพักหนึ่งหลังจากนั้นคุณกรณ์ก็เห็นเป็นเงาของคน ที่สะท้อนจากแสงสว่างจากด้านนอก เป็นเงาคนยืนจ้องคุณกรณ์อยู่ที่หน้าประตูห้อง เงานั้นเป็นคนที่ผมยาวๆ แต่ไม่เห็นหน้า เงานั้นก็ยืนจ้องคุณกรณ์อยู่สักพักหนึ่ง และก็ค่อยเดินเข้ามาเข้ามา จังหวะนั้นคุณกรณ์เริ่มกลัวละ ก็ทำได้แต่นอนนิ่งๆ เงานั้นก็เดินเข้ามาเรื่อยๆ พอเงานั้นห่างจากเตียงของคุณกรณ์ประมาณสักเมตรหนึ่ง เงานั้นก็กระโดดขึ้นมาเหยียบที่ตัวคุณกรณ์ เหยียบตรงช่วงหน้าอกพอดี แต่ความรู้สึกของคุณกรณ์ตอนนั้นมันไม่มีความหนักของคน แต่เป็นความแน่นหน้าอก เฉยๆ พอกระโดดขึ้นมายืนปุก แล้วก็ก้มหัวลงมาแล้วเอามือของเขาลงมาแตะที่หมอนของคุณกรณ์ที่นอนอยู่ด้วยมือทั้งสองข้าง และก็เอาหน้าค่อยๆ ก้มเข้ามาใกล้ๆคุณกรณ์ พอก้มมาเรื่อยๆ เส้นผมของผู้หญิงคนนั้นก็ค่อยใช่ๆและก็พันๆที่คอคุณกรณ์นะ ตอนนั้น คุณกรณ์ก็กลัวจนช็อกไม่ไหวแล้ว แทบจะฉี่แตก แต่ทำอะไรไม่ได้มันแน่นหน้าอก และก็คิดถึงพระ แต่ก็ท่องอะไรไม่ได้ เพราะว่ากลัวไปทั้งหมด ทำอะไรไม่ถูก ผู้หญิงคนนั้นก็ยังอยู่แบบนั้นเป็นเวลาเกือบ10 นาทีได้ คุณกรณ์ก็นึกในใจว่า คุณต้องการอะไร ต้องการให้ผมช่วยอะไร หรือผมไปทำอะไรผิดไหม ให้คุณพูดก็ได้ หลังจากที่คุณกรณ์นึกสักแป๊บหนึ่ง ก็มีเสียงพูดกลับมาว่า ออกไปจากที่ของกู เป็นเสียงผู้หญิงแหลมๆที่นี่ของกู กูไม่ให้อยู่ พอเขาพูดประโยคนี้จบ คุณกรณ์ก็คิดในใจว่าครับครับ ผมต้องมาทำงาน เดี๋ยวผมทำบุญไปให้ละกันแต่อย่ามากวนผมแบบนี้อีกเลย ผู้หญิงคนนั้นก็ตอบกลับมาทันทีเลยว่า กูไม่เอา ไอ้แก่นั่นก็พูดมาคนหนึ่งแล้ว กูจะอยู่ของกูแบบนี้ และก็เปลี่ยนภาษาที่เขาพูดจากภาษาไทยเป็นภาษาเขมรที่คุณกรณ์จับใจความไม่ได้ และไม่รู้ว่าแปลว่าอะไร เขาก็พูดยาวๆ เป็นภาษาเขมรและตบท้ายด้วยคำว่าให้ออกไป และผู้หญิงคนนี้ก็ค่อยๆ ลุกขึ้น แล้วค่อยๆ จางหายไป คุณกรณ์ก็พยายามรวบรวมสติ ลุกขึ้นไปเปิดไฟ แต่พอคลำไปเจอสวิตช์ไฟ ปรากฏว่าสวิตช์ไฟนั้นเปิดอยู่แล้ว หรือว่าไฟมันดับ คุณกรณ์ก็ตัดสินใจลงมาจากชั้นสอง ลงมาที่ชั้นล่าง แล้วก็เปิดประตูออกมายืนข้างนอกเลย แล้วก็โทรหาพ่อ พ่อก็บอกว่าไม่มีอะไรหรอก เดี๋ยวก็เช้าแล้ว คุณกรณ์ก็ดูเวลานะ ตอนนั้นเป็นเวลาตี 4แสดงว่าคุณกรณ์อยู่กับวิญญาณตนนั้นเกือบ 3-4 ชั่วโมงได้ เช้ามาคุณกรณ์ก็นั่งรออยู่ด้านนอกตรงนั้น เดินไปนู่นไปนี่บ้าง ไม่เข้าข้างในเลย จนพ่อมาแล้วก็เล่าเรื่องนี้ให้พ่อฟัง พ่อก็เลยพาไปทำบุญ ทำบุญเสร็จ พ่อก็เลยโทรไปหาเจ้าของตึกเนี้ยว่าตึกนี้มีอะไรไหม ทำไมเจอแบบนี้ เป็นแบบนี้ เจ้าของตึกก็บอกว่าไม่มีอะไรนะ แต่คุณกรณ์ก็ไปถามร้านค้าข้างๆ แรกๆ เขาก็บอกไม่มีอะไรมางง คิดไปเองหรือเปล่า คุณกรณ์ก็บอกไม่หรอก ผมก็อายุประมาณนี้แล้วไม่ใช่ 12-13 ลุงที่ร้านค้าก็ถามว่า แล้วเองเจอแบบไหน คุณกรณ์ก็เล่าให้แกฟังว่าเจออะไรมาบ้าง แล้วเขาก็บอกว่าหรอ แล้วมีประโยคหนึ่งที่คุณกรณ์พูดให้เขาฟังว่า ผู้หญิงคนนี้พูดเป็นภาษาเขมรด้วย ลุงเขาก็ทำท่าเหมือนตกใจ แล้วลุงเขาก็บอกว่า แต่จริงๆ แล้วมันก็มีอยู่นะ แต่ไม่รู้ว่าจะเป็นคนคนเดียวกันหรือเปล่า คือในตึกนี้เคยเปิดเป็นตึกเย็บผ้าโหล แล้วมีทั้งพวกพม่าก็มีเขมรก็มีลาวก็มี แล้วทีเนี้ย มันมีอยู่วันหนึ่งหญิงสาวชาวเขมรทะเลาะกับเจ้าของบริษัททะเลาะกันรุนแรง และก็อยากจะกลับบ้าน เคยไปเล่าให้ลุงร้านขายของฟัง ว่าจะกลับบ้านแต่เจ้าของบริษัทเนี้ยเขายึดพาสปอร์ตไว้กลับก็ไม่ได้เงินเดือนก็ไม่ให้ เขาก็ไม่รู้จะทำยังไง ทำงานไปก็โดนด่า เขาก็เลยตัดสินใจที่จะผูกคอตายกับตู้เสื้อผ้าในห้องชั้น3ถ้าตายคือนั่งตาย พอขึ้นไปดูศพ สภาพศพคือใช้เสื้อในของตัวเองผูกคอ แล้วก็ผูกกับหูตู้เสื้อผ้า แล้วก็นั่งขาเหยียดตาย และก็เป็นได้ที่เสียงที่คุณกรณ์ได้ยินทุกเที่ยงคืน อาจจะเป็นเสียงขาของเขาดิ้นทุรนทุรายตอนที่ฆ่าตัวตาย แล้วคนที่ฆ่าตัวตายก็ต้องทำซ้ำๆไปจนว่าจะหมดอายุขัย ที่นี้พอลุงกลับมา คุณกรณ์ก็เล่าเรื่องให้ลุงฟัง ลุงก็บอกคุณกรณ์ว่า บอกแล้วใช่ไหมให้นอนเร็วๆ แล้วก็เปิดไฟไว้ คุณกรณ์ก็บอกว่าผมทำแล้ว แต่ผมสะดุ้งตื่นขึ้นมา แล้วจะให้ผมทำยังไง แล้วลุงก็บอกกับคุณกรณ์ว่าไม่เป็นไรหรอก เองไม่ได้นอนทุกวัน แต่ลุงเนี่ยสินอนทุกวัน เจอหนักกว่าเองอีก แต่ที่ลุงบอกทีแรกบอกว่าเต็มที่ก็แค่สะกิด แต่ไหนๆ ก็เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง เขาบอกว่าวันแรกที่เข้ามานอน ตอนนั้นคุณกรณ์ยังไม่ได้เอาไม้อัดไปตีขวางตรงบันได ระหว่างที่เขานอนอยู่เนี่ยเวลาเกือบเที่ยงคืนละ เขาก็ได้ยินเสียงเหมือนที่คุณกรณ์ได้ยินทุกวัน แต่ลุงไม่ขึ้นไปดู ลุงเขาคิดว่าใครจะทำอะไรก็ช่างแต่อย่ามายุ่งกับเรา แต่พอหลับไปเนี่ย จะมีมือเย็นๆมาจับที่ข้อขาเขาแล้วก็บีบ แล้วพยายามกระชากกระตุกกระตุกลุงออกไปจากที่นี่ แต่พอลุงลืมตาขึ้นมา เงานั้นไม่มีหัว มีแต่หัวไหล่ลงมาถึงเอว ตอนระหว่างที่โดนจับขาอยู่เนี่ย ลุงก็รู้ตัวแล้วว่าโดนแล้วแหละ เขาก็พยายามควานหามีดหมอของเขา พอคว้ามีดได้แล้วเงื้อขึ้นมา เงานั้นก็หายไป แต่มาโผล่อีกทีคือมายืนค่อมลุงอายุบนหัวนอนของลุง แล้วก็ก้าวขากระทืบที่หน้าอกของลุง ลุงบอกว่ามันแน่นแบบว่ามีดที่อยู่ในมือกำเอาไว้ไม่ไหว ต้องยอมมอนให้เขากระทืบเป็นสิบสิบที แล้วผู้หญิงคนนี้ก็พูดเป็นภาษาเขมร และก็ตบท้ายด้วยคำว่า จะลองดีกับกูหรอลุงก็ท่องคาถาชินบัญชรไป 2-3 รอบจนถึงประมาณตี 4กว่าจะหลุดจากผู้หญิงคนนี้ได้ เวลาประมาณเดียวกันที่คุณกรณ์หลุดจากผู้หญิงคนนี้เช่นเดียวกัน นี่เป็นเหตุการณ์คืนแรกที่คุณลุงเจอ หลังจากนั้นก็เป็นเหตุการณ์เบาๆ เช่นมีคนมาสะกิดขา หรือเป็นเสียงลากเท้าครืด ที่จะมาทำให้ได้ยินแบบนี้เป็นประจำ นี่เป็นเรื่องราวที่คุณกรณ์และลุงต้องเจอในตึกนี้ ซึ่งเป็นเรื่องที่ทำให้คุณกรณ์เชื่อมั่นในเรื่องของวิญญาณและสิ่งลี้ลับที่ยังคงวนเวียนอยู่ในตึกนั้น
ขอบคุณที่รับชม ฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ